ริน
สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาญจนบุรีนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปเที่ยวกันนะคะ จะพาทุกคนไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปเที่ยวไปดูน้ำตกไปดูอะไรนะคะ จาก อี พี แรกที่เราแบบ เพิ่งมากัน เดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปเที่ยวนะคะ พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมไหม
ไม่พอ
ทำไมไม่พร้อม
โอ้ เที่ย
พร้อมเร็ว
ขับรถอยู่นี้อ่ะ ดูแมพกันเถอะตอนนี้หลง มันเดินมาแล้ว
น้องช้าง
นี่มันเดินมาแล้ว
เฮ้ยเดินมาแล้ว
อ๋อมันมีโซ่อยู่
เอาเหรอ
เหยียกมาแล้วเร็วๆ
อุ้ยเสียดายฝนตกอ่ะ ฝนตกนะคะ ไปดูไม่ได้ ไปดูน้องไม่ได้ อุ้ยเข่าแบบ เออไม่ใช่ดิ มันงาปะเอองาแบบยาวมากเลยดิ งาโคตรยาว
เปียกหมดแล้วตอนนี้เปียกหมดแล้วรถ
ไม่เอาเปียก ไปหนีฝนตก โอ้ยชีวิต อด
เปียกหมดแล้วเนี่ย
มาหน้าฝนก็เงี้ย ดูดิเราทำรถเขาเปียกอีก นี่ป้าย ใครอยากมาก็มาได้นะคะ
ขับต่อไปอีกห้ากิโลเมตร
เรา มาได้แป๊บเดียว
มาแล้ว
พอได้เห็น ฝนตกซะก่อน มาหน้าฝนก็
นี่ไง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 
หาดวงเกง เอานี่เหรอ
เออ เล็ก
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
เจ็ดสิบ เอาไหม
หนูจะใส่ได้ไหม เอาสีนี้เลยเหรอ
อืม
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
ใส่ได้เลยในห้องน้ำ
อุ้ยอันนี้มันของเด็กหรือเปล่าหนูใส่ได้ไหมอะ
เปลี่ยนดิ เอาที่อื่น
ของเด็กปะเนี่ย
ของผู้ใหญ่เลย เนี่ย
ดูเอวมันเล็กๆไงไม่รู้อ่ะ หนูใส่ได้จริงเหรอ
ลองปะล่ะ ยืดได้
อ่ะจัด
ลองไปใส่เลยนะห้องน้ำมี
นี่นะคะ เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกไซโยกกันค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปน้ำตกไซโยกกันเลยค่ะ ไป
หักเชือกด้วย วางห้องน้ำ ทางไหน นี่เลย ไม่รู้อ๋อนี่ไง เอาไหม โตโต เราก็ไปเล่นน้ำตกอยู่แล้วไง เราก็ไปเล่นน้ำตกอยู่แล้วปะ อ๋อไม่ใช่ลมพัด เฮ้ย ที่เรื่อง
ใช่ไหม
ไม่รู้
ที่เห็นเห็นกันนะ
นู่นเดินไปอีกปะ อุ้ยปลาเต็มเลย
ทางรถไฟ ใช่ไหม
จริง
ไม่หรอกมีแค่นั้นเหรอ
ไม่อีโว คาเฟ่ข้างบนน่ะ
อ้าว
อ้าวไม่หมดแล้ว
น้ำตกไทรโยกน้อยถามถามถามเขาสิ
ไหนถามใครอ่ะ
ลอง ถามใครสักคนหนึ่งอะอยู่ในร้าน โอ้ยทุกคนถ่ายตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย ทางรถไฟ
อ๋อนี่ไงมันตรงนั้นแหละ
อ้าว อ้าว
แค่เนี้ย ไปกลับ
อ้าว
เราไปเอราวัณกันดีกว่า
ลาวัน
ช็อก ช็อกเลย
ช็อกเลยทุกคนช็อก
ไม่ใช่นี้
ช็อกมาก มีแค่นั้นน่ะ หนูอ่า อ๋อ หนูก็นึกว่าแบบเออมันมีหลายชั้นชั้นขึ้นไป แสดงว่าไอ้ไอ้ที่มันมีหลาย ไอ้ที่มันมีเป็นชั้นเป็นชั้นคือน้ำตกเอราวัณเนาะใช่ไหมที่มันเป็นชั้นเจ็ดชั้นอะ อุ้ย มันแอบไม่มีอะไรเลยมันมีแค่นี้อะ
มีรถไฟกับน้ำตกน้อย
อืม
โอ้โหเอราวัณเถอะไปชุดนี้แหละ
เนี่ย อุตส่าห์แบบเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรมาเรียบร้อย
มันกระโดดพร้อมหัวจุ่ม พร้อมจุ่มอ่ะ
พร้อมจุ่ม พร้อมจุ่มทุกอย่าง สุดท้ายก็ไม่ได้จุ่มนะคะ ไม่จุ่มเลย แต่มันเป็นหน้าฝนมันควรที่จะมีน้ำแบบเยอะๆไม่ใช่หรอ มันคลิปไม่ใช่หรอ ใช่ไหมอ้วน
อืม
ทำไมมันไม่มี
มีแบบหยด
ทำไม
ตก เนี่ยตก
นี่ไงน้ำตก เห็นยัง เห็นหรือยังว่านี่คือน้ำตก น้ำตกน้อย
เอราวัณดีกว่าเชื่อพี่เรา
เดี๋ยวเราไปเอราวัณกันต่อ
กว่าจะไปถึง
อันเนี้ย อันนี้ไงมันมีแค่นี้แหละทุกคน
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ปลาอุ้ยปลาเยอะมากปลาอะไรวะน่ะ
จริงเหรอขอดูปลาหน่อย อุ้ย
เขาให้อาหารเหรอเอาไม่ใช่อันเนี้ยผลไม้มันหล่นลงมา
ใคร อ้าวเหรอ หนูนึกว่าใครปลาใส่อุ้ยปลาเยอะมากเลยปลาอีหยังอะ
ไม่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาเยอะมากเลยทุกคนเห็นไหมอะ ปลาอะไรวะน่ะ อุ้ยน้ำมันมีแค่นี้จริงๆใช่ไหม อดเล่นนะคะ อดเล่นน้ำ น้ำตกไทรโยคน้อย
ปกติน้ำมันจะเยอะ หมาหมา
เธอเห็นใช่ไหมน้องหมา หันมา ของกัด <laughs> ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไปน้ำตก น้ำตกอะไรนะ เอราวัณเหรอ
เวลาวัด
เอราวัณ <laughs> น้ำตกเอราวัณกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นู่นเป็นไง เอ๊ถึงน้ำตกเอราวัณแล้วนะคะ รถเยอะมากเลยที่เขามาอยู่กันที่นี่หมดเลยอะเอาจริง
อืม
ที่ไม่เห็นรถนี่คือเขามาอยู่นี่กันหมดเลยนะ
อืมที่ไหนที่จอดรถวะ
นี่นะคะค่าเข้า คนละร้อย เอ้ย คนละเท่าไหร่วะ
สองคนร้อยห้าสิบ
อ๋อสองคนร้อยห้าสิบนะคะค่าเข้า
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เนี่ย
เข้าไปกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยของห้อง
ถ้าใครขี้เกียจเดินก็คือเช่ารถได้นะคะ เขามีบริการ
นี่ไงรถไปรถ
ให้นั่งรถเข้าไปด้วย นี
นี่รถ่
ฮะ
นี่รถ
นี่รถ เข้าไปได้ เข้าไปดีกว่า ช้าง โอ้เขาเอาไม้มาทำเหรอ ทำเป็นตัวช้าง น้องช้าง
ครึ่งกิโล
เดินไปชิวๆครึ่งกิโลนะคะ อันนี้คืออะไร ผมไม่เห็นเลย
ป้าย ป้ายบอก
ไอ้บอกว่ามีน้ำตกอะไรบ้างนี่เหรอ
ห้าร้อยเมตร ฮะ
โอ้
โอ้โหมีชั้นเจ็ดโอ้โหสองพันเมตร
ไปเลยชั้นเจ็ดเรา
สองพันเมตร
ข้ามไปเลย
สองพันเมตรนี่ สองโล ไปคนเดียวเถอะ สองกิโล ตอนนี้ฟิตก่อน
ตอนนี้ฟิตนะ เดี๋ยวรออีก แป๊บนึงเหนื่อย
นิดนึง
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อย ห้อย
เหนื่อยครับ อันนี้ชั้นหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะคะ น้ำมันน้อยหนึ่ง
น้อย
มีน้ำน้อยหนึ่ง
ไปชั้นสองวะ
เดี๋ยวเราจะไปชั้นสองกัน เนาะ
อืม
ไหวไหม
ไหวอยู่แล้ว
ไหวนะคะ โอ้ ชั้นหนึ่งเปล่า
เนี่ยชั้นสองทางซ้ายเนี่ย
จริงเหรอถึงแล้วเหรอ
เออเขียนหนึ่ง
ทางลัด
นี่ นี่ชั้นสองได้ร่มอยู่นะ
นี่ชั้นสอง ที่ไหน
ชั้นสองได้ร่มอยู่เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยมีปลาอะไรเนี่ย
ชั้นสอง
เฮ้ยตัวเบลเลอร์เลย
ไหนอะ
ปลาอะไรวะ เห็นป่ะ
เห็น
เห็นไหม
ไหน นี่มีปลาด้วยปลาใหญ่มากเลย ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม ไปชั้นสามใช่ไหม ฮะ โอเค ชั้นสามต่อนะคะ ไหน โอ้ยชั้นสองชั้นสองก็สวยเด้อ เดี๋ยวเราขึ้นไปแหละ ขึ้นไปอีกชั้นนะคะ
ฮะ เหนื่อยไหม
เหนื่อย ชีวิตมากโอ้โห เกินไปวะเนี่ย เกินไปวะเนี่ย เฮ้ยโคตรชันอ่ะ โอ้โห นี่เดินขึ้นไปชั้นสี่นะคะ หัวจะปวด ชันมาก ไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้ โอ้โห อือหือ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โห เหนื่อย เฮ้ยทุกคน มันชันมากเลยอ่ะ เหนื่อยจะเป็นลม พี่ไหวแล้วพี่จะไปชั้นห้า โคตรเหนื่อยเลย
ไหวเหรอเตี้ย
ชั้นสี่ ชั้นสี่ก็จะตายแล้ว
จะน่าไปทางไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้ ถ้าเห็นแล้ว
นู่น
โอ้ ชั้นสี่เป็นไงแค่เนี้ย
เอาเจ๊สี่ไหนอะ เอาเจ๊สี่ไปทางไหนวะ
ถึงแล้วเหรอยังไม่ถึงหรือเปล่า
ออกขึ้นอีก
เหนื่อยอ่ะ
Mamá, ¿cómo se dice? Incenso. Incienso.
อันนี้ชั้นสี่อันนี้เราอยู่ชั้นสี่โอ้โหชั้นสี่ อันนี้ชั้นห้าขึ้นไปไม่ไหว ถ้าขึ้นไปชั้นหกก็คือสูงมาก
นี่ชั้นสี่ไปชั้นห้า
ชั้นสี่ไปชั้นห้า
ห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบโอ้
โอ้โห
อันนี้มา
พอเหนื่อยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจะเป็นลม ไปไหนเสื้อน่ารักจังเลย
อะไรนะ
เขาบอกว่าทำไมไม่ลงน้ำ
มา
อ้าว
เย็นมาก
อุ้ยเย็นจังเลยอ่ะ
มา
อ้าว
นั่งนั่ง
นี่น่ากลัวอันนี้คืออะไรอ่ะดำๆอ่ะ
ไม้มา เย็นนะ ลงมา
เฮ้ย เฮ้ยเย็นมากเลย
โคตรเย็นอ่ะ
เย็นมากเลย
เดี๋ยวก็กินน้ำแป๊บเดียว
เหรอ อุ้ยทุกคน แต่ตรงนี้มันจะน้อยหน่อยแต่ว่ามัน ได้อยู่ตรงนี้มันขุ่นเนาะ เย็นมากเลย อุ้ยปลา เฮ้ยมันใกล้หนูมากเลยอ่ะ มันจะเปียก อุ้ย
คนติดน้ำ
ตัวจับกล้อง ไหวไหมเนี่ย
รอก่อนดิมันยังไอ้นี่อยู่มันยังไม่
อุ้ยมันเห็นตัวพี่ข้างล่างเลยอ่ะน้ำมันใส
ให้มันเย็นขนาดนี้
น้องปลาเต็มเลยอ่ะน้องปลาตัวเล็ก
เฮ้ยมันจะมาตอดพี่
เหรออุ้ย
กับปลาโชว์หน่อย พี่ปลามาหาพี่เต็มเลย
อุ้ยมันตอดตีนหนูเนี่ย โอ้นี่คือลึกมากเลยอ่ะนี่ไงมันลึกเท่าคอหนูแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ย
เท่าเดิมเหอะ เนี่ยนะ
ก็มันเท่าคอหนูอะแล้วหนูทำยังไง โอ้ เอาคอยืดไปแล้ว เห็นขาเขาไหม เย้ อ้วนเย่กับหนูเร็ว เย้
เย่อะไร
จะพาหนูดำน้ำนะ
อุ้ยเทียบพี่ขาไม่ถึง
อะไรนะ
ลึกตรงเนี้ย โอ้ตรงนี้ลึกพี่ไม่ถึงแล้ว
ลึกจังเลยอ่ะ
ปล่อยปล่อย
เห็นหนูไหม เห็นหนูไหม เหรอ อาบน้ำก่อนทุกคนนี่นะคะเขามีที่อาบน้ำให้ ไปวางของก่อน ตลกอะ ไหนอะเปิดตรงไหนอะ อ๋อนี่ไงใช่ไหม นี่มีน้ำไหลลงมาตรงนี้นะคะ เดินไม่ไหวแล้ว ว้าไปแล้วนะ เหนื่อย หมูกระทะปะปุ วิวชิวๆอันนี้ชุดละเท่าไหร่นะอ้วน
ห้าร้อยอันนี้ชุดใหญ่
ชุดละห้าร้อยนะคะอันนี้ชุดใหญ่เพิ่มหมูอีกร้อยหนึ่งหมูสามชั้น
เพิ่มหมูร้อยนึง
นั่งกินหมูกระทะชิวๆกันค่ะ วิวดีไหม เราไปกินกัน หมูกระทะป้าปุ๊
ที่เห็นตอนนี้คือชั้นหนึ่งเลยล่ะครับ น้ำผึ้งที่สะอาด
อ้าวหมูไปไหนหมดอ่ะ <laughs> ยา
เก็บน้ำผึ้งป่าหิน
อ้วน หมูสามชั้นมาหน่อย